過ごしてた景色は億千万億千万過ぎ去りし季節はグラフィティグラフィティ。
สวัสดีครับผมพบกับผมโซกุนชิกิฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมกันใน พี เอส พี นั่นแน่นอนนะ เกมนี้เป็นเกม แนว crossover คล้ายๆกับเอ่อ Marvel กับ Capcom อะไรฮะ แต่เกมนี้จะเป็นของโซนญี่ปุ่น และ มีสามเอ่อเรื่องด้วยกันที่จะมา crossover ในเกมนี้ แล้วฉะนั้นเราจะให้ดู โอ พี กันไปก่อนนะของเกมนี้ เป็นเกมที่สังกัดของ แนมโคบันไดเอง ในในเรื่องก็จะมีการ featuring ของอุลตร้าแมนเบบิอุส คาเมนไรเดอร์ดิเคดและฟรีดอมกันดั้มนะ เป็นเกมที่เคยออกมานานแล้ว นานมากๆตั้งแต่สมัย Famicom เคยออกมาหลายภาคแล้วด้วย และก็จะได้ทำ ในล่าสุดก็ภาค พี เอส พี นี่เอง แต่ละคนก็ใช้ท่าไม้ตาย Final Attack Grind พี ดี ดี เค นี่ นี่ เมเบียมชูดอืม แล้วก็ถึงยอดชายในฟรีดอม ปิ้ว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 ยาเมโลตูม ทำไงดี เราโดนลุมกันเหรอเนี่ย อ่า และก็มาถึงตัวเอกที่ ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มนั่นก็คือ คาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง กันดั้ม และอุลตร้าแมนธรรมดา เห็นทั้งสามซีรีส์นี้ คนแก่อาจจะรู้ว่ามันคือเกมอะไร เพราะมันคือเกม Great Battle Full Blast ครับ <coughs> อ่า อย่างที่บอกอะเกมนี้ออกมาหลายซีรีส์แล้ว แล้วก็ใช้เอ่อตัวเอกของหลายหลายซีรีส์เนี่ยมาเป็นตัวเอกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกันดั้มมาเป็นเอ่อคาเมนไรเดอร์บ้าง ยุคอะไรมีหมดนะอุลตร้าแมนบ้างก็มีนะ แล้วงั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ผมเล่นไปรอบ เคยเล่นไปรอบนึงละ โอเค เรามาแนะนำตัวเกมกันก่อน ก็ถ้ากดสามเหลี่ยมก็จะเป็น option นะ ส่วนถ้ากดสี่เหลี่ยม จะเป็นระบบ emblem ฮะ ให้เราเก็บของแต่ละตัว อย่างนี้ก็จะเป็นของ Freedom ของกันดั้มหมายเลขหนึ่ง ดีเค เมบิอุส แล้วก็อุลตร้าแมนนะ และอันนี้ก็จะเป็นยศคอทั้งหมด อันนี้ เป็นยศของโลกอุลตร้าแมน โลกไรเดอร์ แล้วก็โลกกันดั้มครับ เกมนี้ก็จะให้มันก็จะให้เราเก็บเอ่อทีละ emblem ไปเพื่อไว้เก็บคะแนนเป็นสะสมอะแบบว่าเราปลดล็อก เอ่อเหมือน achievement อะเออนั่นแหละ ในเกมนี้ก็ เรามาแนะนำกันเลยดีกว่า เนื้อเรื่องไม่ต้องมีอะไรมากฮะ มันก็ตามแนวหลักของเอ่อการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยฮะ ก็คือการร่วมมือกันปราบอธรรมนั่นเองอ่าเท่เลย โอเคเริ่มแรกมาเป็นชั้นแรกจะเป็นการแนะนำเอ่อการเล่นนะโอเคเรา เปิดแรกมาก็จะได้เล่นเป็นดีเคดนะครับ พร้อมกับสมุนช็อกเกอร์ โอเคมา อันนี้ก็จะแนะนำ combo ฮะแต่ผมรู้หมดละกด ตัวนี้สามารถกดสี่เหลี่ยมสามครั้งเพื่อไปทำ combo แบบแรกเริ่มได้และ เกมนี้สามารถใช้เอ่อ ท่าพิเศษได้โดยการกดสามเหลี่ยมฮะกดสามเหลี่ยมของตัวนี้จะเป็นการใช้คูกะ กดสามเหลี่ยมลงจะเป็นการใช้ไอ้ชื่อไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่นี่เบรด นี่ นี่ครับแล้วเราก็ไปหาต่อ นี่คือดิช็อกเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นการสอนเอ่อระบบ การเบรกฮะ เราก็สามารถตีให้มันแตกก่อนอ่ะแล้วเราก็สามารถใช้ นี่ไคลแม็ก และเกมนี้ก็มีท่าไม้ตายอยู่ที่นี่ครับ คือ ดี เค Dimension Kick นั่นเองเกมอือหือ เกมนี้มีอะไรทุกอย่างหมดนะที่มันเป็นจุดเด่นของเอ่อตัวเอกครับ แต่เกมนี้ก็จะมีเล่นแค่อย่างที่ผมบอกไปแหละตัวเอกของกันดั้มทั้งหมดนะ ถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นระบบ Axis อะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กับเอ่อ เหล่าปีศาจในอุลตร้าแมนมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ แล้วก็ได้เช็ด Dimension Kick ไอคิไปโดน นี่คู่เบลดอืม ป่ะ อันนี้ก็จะสอน ตอนนี้ก็จะเป็นการให้เราใช้เอ่อท่าไม้ตายนะท่าไม้ตายของดีเค มาเลย นี่ยูสเกะแปลงร่างกันเถอะ เพราะนั้น Attack Light คูคูคูกะ แล้วก็จะแปลงร่างเป็นคูกะโกลัมนี่ ขี่ไปไปเลยยูสเกะ อือ ตูม อ่า และ คูไอแอสซอดีเคแอสซอนี่ก็จะเป็นท่าไม้ตายของตัวนี้นั่นแหละฮะ อันนี้ก็หมายเลขหนึ่งคุยกับดีเคไม่มีอะไรมาก ก็คือว่าจบเฟสนี้ไปแล้ว แล้วดีเคต่อไปแล้วต่อไป เป็น อุลตร้าแมนเมบิอุส ป่ะ ก็ เกมนี้ขอบอกอย่างนึงแล้วกัน เกมนี้จะมีระบบตัดสายด้วยฮะ ปกติแล้ว เอ่อถ้าตรงถ้าเราต่อสู้กับตรงซีรีส์เนี่ยมันจะขึ้นอะไรปกติใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราลองเอาอะไรแผงๆลิสไปสู้ อย่างเช่นเอากันดั้มไปสู้กับอ่า ปีศาจเนี้ย เอาอุลตร้าแมนไปสู้กับช็อกเกอร์ แล้วเอาดีเคไปสู้กับเอ่ออะไรอะ อุลตร้าแมนไปสู้กับไอ้พวก เอ้ยไม่ใช่อุลตร้าแมนดีเคไปสู้กับ กับไอ้พวกแซกเอองี้ เออก่อนที่แนะนำก็ แต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นนะ อย่างอุลตร้าแมนก็สามารถกด X สองครั้งเพื่อเป็นการลอยได้ แต่ถ้าเป็นดีเคกับกันดั้มมันก็จะเป็นการกระโดดสองครั้งอะ โอเคต่อกันเลยดีกว่า ถ้าฝั่งเรามีการตัดสาย ได้มันจะขึ้น critical ใช่ไหม แต่ถ้าเราสู้กับตัวที่แพ้สายเนี่ยมันจะขึ้น fumble เห็นปะ ตียังไงก็แบบเหมือนเหมือนมันขี้มันเหมือนมดกัดอะเออเนี่ยเห็นปะกว่าจะตาย ก็ตัวที่แพ้แพ้สายก็มีมีอย่างนี้ก็อุลตร้าแมนจะแพ้เอ่อพวกแซก ส่วน ดีเคก็จะแพ้ อะไรอะดีเคจะแพ้พวกปีศาจ ส่วนกันดั้มก็จะไม่เอ่อจะไม่ฆ่าช็อกเกอร์เอาง่ายๆฮะจำคำนี้เอาไว้ถ้าคุณเล่นเกมนี้อุลตร้าแมนไม่คังหุ่นดีเค บอสปีศาจ และกันดั้มไม่ฆ่าคนคนก็คือช็อกเกอร์แหละเดี๋ยวช็อกเกอร์มันเป็นคนด้วยวะ งั้นเราโอเคระบบพอแนะนำระบบตัดสายไปแล้วงั้นเรามาใช้ ulti กันเลยดีกว่านี่ สัญลักษณ์ Infinity Blade Overload นี่ เฮิร์ตเทอร์ เฮิร์ตนี่ ตูม เท่ ปึ้ม เกมนี้ไม่มีอะไรมาก ตัวอะไรทั้งก็เท่ากันหมดนะอันนี้ก็จะเป็นการสนทนาสนทนาระหว่างอุลตร้าแมนกับเอ่อเบบี้อูสนะ เบบี้อูสกับอุลตร้าแมนคนละคนกันนะใจเย็นนะ ต่อมาโลกสุดท้ายแล้วกับนายยอดชายนายฟรีดอมฮะ อย่างที่บอกตัวนี้จะเป็นการถ้ากดเอ่อไปสองครั้งจะเป็นการพุ่งฮะ และนี่ก็คือแซก ซึ่งเป็นตัว เอ่อตัวร้ายของภาคกันดั้มอยู่แล้วมากดสี่เหลี่ยมขึ้นจะเป็นการใช้ Ball Cannon กด Beam Rifle จะกดสองครั้งได้และถ้าไม่ จุดเด่นของตัวนี้ก็อยู่ที่นี่เดียวกันกดสี่สามเหลี่ยมลงแล้วกดสามเหลี่ยมขึ้นจะเป็นการ full burst นั่นเองครับ มา ตัวนี้ค่อนข้างออกมาทำ ออกมาทำดีทุกตัวแหละนะถ้าใครชอบอะไรฮะ โอเคถ้าเรากดสามเหลี่ยมธรรมดาจะเป็นการใช้ไอ้นี่ งั้นเรามาใช้อะไรเทพๆกันดีกว่า นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวอัดหน้าอัดหน้าอืมเดี๋ยวอัดหน้าอีกทีอัดหน้าอีกทีอืมอ่า สังเกตว่า จะมียศเอ่อไม่ใช่ยศสิเรียกว่าเป็นคะแนนพิเศษ ถ้าเราใช้เอ่อ combo อะไรที่แบบรัวๆอะไรเงี้ยแล้วทำ damage ทำ damage ไม่ได้เยอะเนี่ย เราก็สามารถเอาไปปลดล็อกเป็น emblem แต่ละคนได้ อย่างเนี้ยใช้ Full Burst เนี้ยก็จะมี emblem ของ Freedom ออกมานี้ กดสี่เหลี่ยมลงก็จะเป็นการกันนะ ลืมบอกเลยวะ เกมนี้สามารถใช้ออน combo ได้บานเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นการ ต่อสู้ของ Freedom อ่าเมื่อกี้คงสงสัยจะเป็นซีก ของอ่าลาอูมั้ง ป่ะ Freedom มันต้อง boost boost ไปฮะมันไม่ค่อย boost แบบ บี เอ็น Jam อะไรพวกนี้ นิวตอนคอนแคนเซอร์นิวตอน jammer โอเคขึ้นอะอะไรวะ แซกไอพวกแซกอืม ทำอะไรกูตูม นี่ combo ต่อได้ไหม อันนี้คือตัวแพ้สายของเรานั่นก็คือกันดั้มไม่ฆ่าไม่ฆ่าช็อกเกอร์นี่ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน หมดแล้ววะ อะไรวะหมดละ เออลืมบอกไปเลย ว่าละตอนนี้เราได้พระเอกมาแล้วนี่เปลี่ยนคนได้ครับโดยการกด L กด R ได้ดูเนี่ยถ้าเราชนะสายมันจะขึ้น critical ฮะ โอเคแล้วก็คุยกันเสร็จปั๊บปะ โอเคต่อมาก็เป็นเมบิอุส นี่ฮะ เมบิอุสนี่ต่อยคนเก่งมากฮะ โอเคอันนี้มา ใช้แต่ละตัวก็จะมีจุดพิเศษของแต่ละตัวฮะอย่างเช่นเมบิอุสก็จะลอยได้ นะอย่างที่บอกกันดั้มจะคาบสัตว์ประหลาดได้ นี่ นี่ ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์มันต้องเมบิอุสนี่เฮ้ยเดี๋ยวลืมไป ไปเออ เมเบียมชุดนี่ อ่าดิเคท ฟอยส์ ตัวนี้ก็จะมีการใช้เอ่อเป็น combo เปลี่ยน Attack Finish Change นั่นแหละนะแบบนี้ เกมนี้มันหลากหลายตรงนี้แหละฮะ ต่อเอ่อสู้แล้วสามารถเปลี่ยนเป็นทีละตัวทีละตัวได้ มันเจ๋งตรงนี้แหละนะ โอเคงั้นเราไปต่อ เออวะยังไม่ได้แนะนำไอ้นี่เลย เอ่อสุด ท่าสุดยอดของนายฟรีดอม แต่คงหลายหลายคนคงน่าจะเดาได้แล้วแหละนะ อ่า นี่ลอยขึ้นแล้วกด โอ นี่ นี่ คือเป็นดวงอาทิตย์แบบใน โอ พี ติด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 ทำการล็อกก็ไหมอย่าไม่โล ตูมหยุดนะ อือหือยิงผ่านหน้าไป ล็อกอะไรจังเยอะ แต่สุดท้ายแม่งมีแค่นี้ มาเลยนายดิเคต นี่ Dimension Kick อืม ฮัลโหลเบรด เออ อะไรอีก กันดั้มเอากันดั้มมา มาต้องเอากันดั้มมา เออหมดยังวะอ่า เฮ้ย นี่ นี่เอา เออ ยังมีอีก ไฟส์นี่ อุ๊ย ตีไม่เข้าก็จะเป็นแบบนี้นะตีชาติไหนก็ไม่เสร็จหรอก นี่ เดี๋ยวอัดหน้า เดี๋ยวอัดหน้า ตีเอาไปโดนอีก นี่ เออ จบยังวะ ยัง นี่อัดหน้า มาปิดฉากกันที่ Dimension Kick นี่ นี่ ถีบกลางอากาศ จบแล้วเนาะ เออ เคลียร์ พอจบเกมเราก็ อันนี้ก็จะเป็นการคุยกัน อ่านไม่รู้เรื่องหรอก จะเป็นระบบครับวัดคะแนนนะ อันนี้คือได้แรงสี่ยังกากๆอยู่อะ และเราก็จะได้ระบบ assist มา อันนี้เป็น Kamen Rider เอ่อ อะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน อันนี้ไก R Double X แล้วก็ Emblem อะไรสักอย่าง เอ่อ เห็น ดี เอ็น กับโซ โซฟีแล้ว อย่าคิดว่ามันจะได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นหรอก อันนี้ก็จะเป็นระบบสอน assist นะ โอเค แล้วเราก็ให้เลือก mission แต่ยังไม่เลือก ผมมาแค่แนะนำเกมเฉยๆ อ่ะ นี่คือ Emblem ฮะ เออ กด O เป็นการใส่ฮะ โบนัส อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นแต้มที่เอาไว้นับ เอ่อ ถ้าเราเก็บครบเนี่ย เราก็จะได้ Emblem นะ เป็นการปลดล็อก และเราก็สามารถเปลี่ยนผู้เล่นนะ อย่างเช่นแบบ ตรงเล็บเนี่ยคือกด L ใช่ไหมกด R ก็ right ส่วนตรงกลางคือจะเป็นแรกเริ่ม อย่างสมมุติว่าแบบเล่นอุลตร้าแมนไม่ถนัดอะอยากเปิดมาก็กันดั้มอะไรเงี้ยอ่ะก็เปลี่ยนเป็นกันดั้มอ่าแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าแบบถนัดดีเคก็เป็นดีเคอาแบบนี้ หรือถ้าถนัดเมบิอุสก็เมบิอุสนะ แต่ผมถนัดกันดั้ม ก็เลือกกันดั้มอันนี้ก็จะเป็นระบบเอ่อ assist อย่างที่ผมบอกฮะสามารถโดยใช้เอ่อคันโยกของ พี เอส พี ฮะ จะมีทั้ง Double X อ่ามีทั้ง ไกอา อุลตร้าแมน แล้วก็ เออริวคิเออริวคิ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำ อันนี้ก็คือ Dragon Crow Fire ท่าของมัน Photon แปดแล้วก็ Satellite Cannon นั่นก็อย่างที่บอกไปฮะเกมนี้ คนแก่ๆจะรู้จักทั้งหมดนะว่าเกมนี้เป็นยังไงถ้าเคยเล่นคนที่เคยเล่นใน Famicom ฮะ เกมนี้ก็ถือว่าโดยรวมแล้วดีฮะเป็นการ เอ่อ หรือความหลังอ่าคนที่เคยเล่นเกมในซีรีส์ Great Battle ฮะมีทั้งกันดั้มอุลตร้าแมนแล้วก็ดีเคทอะไรพวกนี้ฮะ เอ้ยไม่ใช่ดีเคทคาเมนไรเดอร์เออ สามฮีโร่นี้ก็ถือว่าเรียกว่าฮีโร่แล้วกันในเกมนี้ฮะ ก็โดยรวมแล้วเกมถือว่าออกมาดีมาก ดีถ้าใครที่รู้จักเอ่อแล้วเล่นแบบเก่าๆแต่เสียดายที่เกมนี้ผมบอกว่าจบว่าไงจบง่ายไปหน่อยฮะ มันเล่นมันเป็นเกี่ยวกับเล่นให้ทะลุ mission เอาฮะ พอเราเล่นจบปั๊บก็ให้เราไปเก็บ rank เอาเอง จนกว่าจะเก็บครบทุกอย่างฮะ โอเคก็แนะนำเกม ไปทั้งหมดละก็ขอ บอกลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
じゃない生きるため大気圏越え戦うよ。